สวัสดีชาวโลก ปุบปับทริปของเราในวันนี้นะฮะ ก็ไป tokyo จ้า เหมือนไปญี่ปุ่นบ่อย แต่ tokyo ยังไม่เคยไปเลยนะ ในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมานี้ ไปเที่ยว tokyo กัน ก็สำหรับวันนี้ flight เรา 7:35 นาที boarding time น่าจะประมาณ 7 โมง ตอนนี้คือ ตี 5:30นะฮะ ก็เดี๋ยวเดินเล่นใน duty free ก่อน ตอนแรกนึกว่าเขายังไม่เปิด ปรากฏว่าเปิดแล้วพนักงานครบเลย ก็ตอนนี้แวะมานั่งที่ Lounge Miracle นะฮะ รอเครื่องออก Miracle เนี่ย มันจะมีที่ Concourse C กับที่เราอยู่เนี่ยคือ D Dock ที่เราเคยนั่งๆก็คือ C D Dock กว้างกว่าเยอะเลย เราก็เพิ่งค้นพบว่า ตรงนี้เขาแยกเป็นสองฝั่ง ตะกี้คือฝั่งพักผ่อนจะมีแค่drink กับ snack กรุบกริบ อาหารจริงจังกับแอลกอฮอล์อยู่อีกฝั่งหนึ่ง เฮ้ย ดีอ่ะ ว้าวจริงจัง นี่นะฮะ เราก็สามารถกินแอลกอฮอล์และเครื่องดื่มมากมายได้ อันนี้ก็มุมค็อกเทลชงเองตามอัธยาศัย แล้วก็มีครัวเสิร์ฟเกี๊ยวกับก๋วยเตี๋ยวให้ด้วย ดีๆ แล้วก็มีไอศครีม มีกาแฟ มีชา มีสลัดบาร์ มุมผลไม้ มุมเบเกอรี่ work เด้อด้านนี้ฮึบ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 いただきます Cheers เดินมา gate แล้วก็พบว่า ออกช้าอีก 20 นาทีจ้า อ่ะ ไม่เป็นไร ลงไปรอข้างล่าง อันนี้ก็เครื่องของเรานะจ้า ขึ้นเครื่องแล้ว bye bye ก็ใกล้ถึงแล้วนะจ๊ะ สวัสดีนาริตะ สนามบินคนเยอะมาก เราก็ไปอะไรวะนะฮะ Have a nice trip. Welcome to Japan. นี่ฉันอยู่นาริตะนะ ไม่ได้อยู่คันไซ Hello ชาวโลก ออกจากตม.เรียบร้อย คนเยอะมาก แต่ว่าระบบเขาบริหารจัดการดีนะ เดี๋ยวนี้เขาแยกถ่ายรูปกับปั๊มนิ้ว แล้วก็ตม.เราก็ QR ปื้สผ่านเลย โอเค เข้าเมืองกัน วันนี้เดี๋ยวเราเข้าเมืองด้วย NEX คือนี่เป็นครั้งแรกที่จะเข้าเมืองด้วยรถไฟนะฮะ ทุกทีจะใช้บริการรถบัสนะฮะ ก็วันนี้วันศุกร์เย็นไงกลัวรถติดก็เลยคิดว่างั้น รถไฟละกัน ก็เราพัก shibuya ดังนั้นเราจะไป JR นะฮะ NEX Narita Express นะครับ ตอนนี้ 17:43 เที่ยว 17:46 ไม่น่าทัน ก็ 16 กว่า ซื้อตั๋วจ้า ก็เราทำแผนการเดินทางมาแล้ว ก็ นั่นแหละ น่าจะเป็น 18:15 นะฮะ ก็ตอนนี้เราต่อแถวซื้อตั๋ว ก็ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะฮะ กดจากตู้เลือกเป็นภาษาอังกฤษได้ ก็จะงงๆเมนูนิดหน่อย จ่ายได้แต่ IC card กับเงินสด เท่าที่เราเห็น บัตรเครดิตไม่รู้จ่ายยังไง ก็อันนี้เขาบอกแพลตฟอร์มหนึ่ง กลับมายืนที่เดิม คือที่ซื้อมาเนี่ย เป็นเฉพาะ reserve seat ยังไงก็ต้องซื้อตั๋วอีกแยกต่างหากกัน โอเคจ้ะ ยังมีเวลา ที่รักเราเข้ามาได้แล้วนะฮะ ก็สรุปต้องซื้อตั๋วแยกกัน คือตั๋ว base อันหนึ่งตั๋ว reserve อันหนึ่ง confirm แล้ว ทีนี้ ฉัน reserve ไว้ car หนึ่ง แล้วรถไฟแต่ละตู้คือ ยาวมาก เดินมาไกลมากกว่าจะไปถึง ตู้ที่หนึ่ง ฮัลโหล เดินมาจนถึงหัวขบวนแล้วจ้า ไกลโคตร อ่ะ ก็ ตอนนี้เขากำลังเคลียร์ทำความสะอาดแล้วก็กลับข้างเก้าอี้อยู่นะฮะ ยังขึ้นไม่ได้ ขึ้นรถมาได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวเรานั่งยาวๆไปถึง shibuya ตู้หนึ่ง เงียบสงบคนไม่เยอะเพราะไกลสุดนี่เอง ฮ่าฮ่าฮ่า ก็ นั่งรถไฟไปอีกชั่วโมงหนึ่ง ฮัลโหลชาวโลก ตอนนี้ถึงสถานี tokyo นะฮะ อันถัดไป ไปชินากาวะแล้วก็อันถัดไปถึงเป็น shibuya เดี๋ยวเราลงที่ shibuya สวัสดี shibuya เรามาถึงแล้วจ้า ออกจากสถานีฮาจิโกเกตก็เจอเลย ก็ตอนนี้ถึงห้าแยก shibuya แล้วนะฮะ เดี๋ยวคงหาของกินเลยหิว แล้วก็เข้าโรงแรมยาวๆเลย ก็ตอนนี้อยู่ shibuya มาร์คซิตี้นะฮะ มาหาอะไรกิน ฮ่าฮ่าตรงนี้เห็นวิวห้าแยกด้วยนะ ก็ random นะฮะ ราเมงก่อนเลย กดซื้อจากตู้ จ่ายตังค์แล้วก็มานั่งกิน ก็ราเมงนะฮะ ก็ขณะนี้เช็คอินโรงแรมเสร็จแล้วนะฮะ ก็มาตรฐานโรงแรมญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้ก็คือ amenity อยู่ข้างล่าง อยากได้อะไรช็อปเลย โรงแรมนี้มีขนมกรุบกริบให้ช็อปด้วย Quick Room Tour ก็มีตู้เสื้อผ้า มีห้องน้ำอ่าง size full นะ ไม่ใช่เป็น size minimal เหมือนโรงแรมทั่วๆไปของญี่ปุ่น เตียงกว้างเวอร์ เป็นเตียง queen สองคนคนละเตียงใช้ได้เลย แล้วก็วิว ไม่มีวิวจ้ะ แล้วก็สุดท้ายทีวีจอใหญ่นะฮะ ก็จบ Quick Room Tour แต่เพียงเท่านี้ Bye bye see you tomorrow สวัสดีชาวโลกวันนี้เช้าวันเสาร์ที่ 2 กันยายนนะฮะ ก็ขณะนี้เราอยู่ที่ shibuya นะฮะ อยู่หน้าโรงแรมของเรา Hotel Wing อ่ะซึ่งเราทำการบ้านมาแล้วนะฮะ จากโรงแรมของเรา อยู่ใกล้สวนโยโยงิ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปสวนโยโยงิกัน ก็สำหรับ vlog วิ่งรอบสวนโยโยงิวันนี้นะฮะ 2 กันยายนชดเชยของศุกร์ที่ 1 กันยายน ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี ไม่ได้หอบแฮกๆเหมือนครั้งที่แล้ว เพราะว่ารอบนี้เราลดความเร็วลง ลดตั้งแต่เดิน ลดตั้งแต่วิ่ง ก็รู้สึกว่าจังหวะเนี้ยกำลังดี ดังนั้นเราก็จะซ้อมด้วยจังหวะนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆ แม้มันจะบอกว่า cool down ครบแล้ว แล้วค่อยไปกดหยุดที่โรงแรมนะฮะ เดี๋ยวอาบน้ำพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกไปเที่ยวแล้ว พักผ่อนอาบน้ำเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเที่ยวกัน อ่ะ ก็เดี๋ยวจากโรงแรมเราเดินไปตึก shibuya sky น่าจะต้องไปทางนี้ เราเดินตรงไปไปทางมิยาชิตะพาร์คแล้วค่อยเลี้ยวขวา นี่ Tower Record อยู่ยั้งยืนยงคงกระพันนะ อันนี้เราเอากล้อง DI Action เราเหน็บกับ เป้นะฮะ แล้วก็ เดินแบบอิสระ โอ้ย อากาศดีแดดแรง แรงเวอร์ เดี๋ยวเราจะไปทางนั้น shibuya sky นะฮะ เราเดินมาถึง ห้าแยก shibuya แล้วนะฮะ ตึก shibuya sky ก็คือ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายนิดหน่อย แล้วก็ หรือข้ามถนนก่อนแล้วค่อยเลี้ยวซ้าย โอ้วันนี้อากาศดีดีแดดแรงๆมิยาชิตะพาร์ค ก็เป็นห้างใหม่ โอ้ ข้ามถนนจ้า ก็อันนี้นะฮะ ทางขึ้น shibuya sky พอเรามาถึงปุ๊บ คนก็มาเพียบเลยจ้า ว้าว ก็คือถ้ายังไม่มีตั๋วก็ต้องมาซื้อตรงนี้ ถ้ามีตั๋วแล้วมาทางนี้ จริงๆ ฉันแคป QR code เอาไว้เนาะก็นึกว่าเขาจะใช้แคป QR แล้วก็เข้า ปรากฏว่าไม่ได้จ้า ให้เปิด ไฟเต็มๆจากคลุกนะวิวชั้น 14 อยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็ต้องรอขึ้นข้างบน ต้นไม้เขียวๆตรงนู้นคือสวนโยโย่งที่เราวิ่งมานะฮะ แล้วก็ข้างล่างนั่นก็คือ shibuya Scramble Crossing นะฮะ ก็อันนี้รอขึ้นลิฟต์นะฮะ ผ่านด่าน QR code ก็นี่นะฮะ เป็นด่าน ขึ้นลิฟต์
4D 效果。
วัดถึงแล้วจ้า ก็คือ ข้างบนรูฟเขาให้ขึ้นได้แต่มือถือ กล้องต้องมีสายคล้องคอและมุมมหาชนคนเยอะนะจ๊ะ ดังนั้นเราก็จะ ขึ้นไปชมวิวข้างบนก่อน อันนี้ถือ freehand ไม่ได้ใส่ไม้ โอ
Oh wow, look at the size of it.
้
It's not as big as your hand. No, they said it's there.
และนี่ก็คือที่เราไปวิ่งมาเมื่อเช้าสวนโยโย่งหยีนะฮะ สนามกีฬา ข้างล่างเห็นมิยาชิตะพาร์คนะฮะ แล้วก็ห้าแยก shibuya อันโด่งดังอยู่ตรงขอบๆอยู่ข้างล่าง โอ้ ด้านนี้ได้วิว tokyo ทาวเวอร์นะฮะ ลงมาแล้วจ้ะ
Mas aquele canto minha altura não faz.
ว้าว ก็ ชั้นนี้มาได้สุดแค่นี้ ตรงนี้เป็นบาร์ชมวิวนะฮะ เดี๋ยวเราก็ต้องกลับ โอเค เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่า ถึงแล้ว เป็น lunch set โอเค ต่อแถวแล้วกัน ก็เป็น ร้านนั่งกินคนเดียวนะฮะ ก็เข้ามาในร้านแล้วนะฮะ Open Kitchen คือเหมือนเขาเสิร์ฟ lunch set แล้วก็ถ้าอยากได้อะไรเพิ่มก็ให้สแกน QR แล้วก็สั่งนี้ ก็สั่งเป็นชาบูชาบูนะฮะ น้ำดำนะฮะ ที่รักมันคือเส้นหมู1,000 เยน คุ้มโคตรนี่ random มาแล้วเนี่ย คือ สุกี้ชุดละ1,000 เยนบ้าไปแล้ว เน็ตด้วยนะ ไม่มีบวกบวก